ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นปีแห่งความสดใส เรามาตั้งเป้าเรียนภาษาเดนมาร์กกันเถอะ วันนี้เราได้มาตามสัญญาแล้วที่ว่าหลังปีใหม่นี้เราจะเริ่มสอนภาษาเดนมาร์ก แต่ในคลิปนี้เราจะมา ชี้แจงให้เพื่อนๆฟังว่ามันมีข้อดีอะไรบ้างที่เรียนภาษาเดนมาร์กกับเรา และมันมีข้อเสียอะไรบ้างที่เรียนภาษาเดนมาร์กกับเรา เพื่อให้เพื่อนๆเอาไปพิจารณาว่าสมควรที่จะเสียเวลามาเรียนเดนมาร์กกับเราหรือไม่เนาะ ข้อดีนะที่เรียนภาษากับเราก็คือว่ามันเรียนฟรี เราสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมได้ และสองมันเป็นภาษาของตัวเอง เป็นภาษาไทย อธิบายเป็นภาษาไทยไปด้วยเนาะ ก็อาจจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น อันที่สามเนี่ยสามารถที่จะถามได้ทุกเรื่องปรึกษาได้ แล้วสามารถที่จะฝึกเขียนภาษาฝึกพูดฝึกออกเสียงกับเราได้ด้วยนะผ่าน YouTube ในคอมเมนต์นะ อันที่สี่เราจะโฟกัสเนื้อหาที่สำคัญมาก่อน เราจะไม่สเปะสปะในเรื่องเนื้อหานะ อันนี้คือข้อดีก็มีไม่กี่ข้อหรอก แต่ว่าข้อเสียเนี่ยค่อนข้างเยอะก็ให้พิจารณาดูก็แล้วกัน ข้อเสียข้อที่หนึ่งอาจจะไม่ใช่ข้อเสียหรอกคือรูปแบบการสอนของเรา มันจะอาจจะไม่เหมาะสมกับวิธีการเรียนรู้ของหลาย ๆ คน เพราะเราเนี่ยมีวิธีการเรียนรู้ชอบสมองของเราจะชอบไม่เหมือนกัน การสอนของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบ traditional เนาะมันจะเป็นแบบเก่าแบบโบราณอะที่ครูสอนตามหน้ากระดานเนาะแล้วก็สื่อของเราอะมันก็อาจจะน่าเบื่อสำหรับหลาย ๆ คนเนาะแต่เราก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อย ๆ เนาะ อาจจะมีการใช้สื่อ เอ ไอ ทำ เอ ไอ เข้ามาบ้าง แต่ว่ารูปแบบการสอนเนี่ยจะไม่ไม่ไม่เป็น เอ ไอ ต่อไปเนี่ยคือการโฟกัส เราจะโฟกัสเนื้อหาที่จำเป็นก่อนเนาะซึ่งมันก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าผู้เรียนผู้ที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ในระดับไหน บางคนยังไม่เริ่มเลย บางคนก็ไปไกลแล้วเนาะ เอาละแล้วก็มีการสอนแบบตอกย้ำเราจะต้องทวนบ่อยๆ พูดเรื่องเดิมๆบ่อยๆเนาะบางคนก็อาจจะรำคาญที่พูดบ่อยๆนะคือรู้แล้วแต่การตอกย้ำบ่อยๆอ่ะมันเป็นเทคนิคหนึ่งที่เราใช้แล้วมันทำให้จำได้นั่นเองทบทวนทบทวนทบทวน แล้วก็อันที่สี่คือการพูดให้เห็นภาพรวมก่อนว่าเนื้อหาในแต่ละเรื่องมันมีอะไรบ้าง แล้วค่อยแตกย่อยออกไป เพราะเมื่อสมองเรามันรู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มีเรื่องอะไรบ้างวะที่ต้องรู้เราก็จะ จำได้ดีกว่า แล้วก็การใช้ภาพ สื่อเพื่อให้สมองของเราจำง่ายขึ้น นี่คือรูปแบบการสอนของเราซึ่งอาจจะเหมาะกับบางคนอาจจะไม่เหมาะกับบางคน อันที่สองอย่างที่บอกสื่อของเราภาพเสียงคุณภาพของวิดีโอเนี่ยแย่มากคือมันยังไม่ดีพอเนาะเราก็รู้ตัวอยู่แต่ว่า ต้องพัฒนาไปทีละ step ไม่ฉะนั้นแล้วมันจะไม่ได้ทำถ้ารอให้สมบูรณ์แบบก็ทำไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเลย แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปทีละ นิดทีละนิดเนาะ ต่อไปสิ่งสำคัญเลยคือสำเนียง อันนี้ก็รู้อยู่เราพูดภาษาไทยนะแต่ว่าสำเนียงตกเขมรอย่างแรงเลยเพราะว่าเป็นคนเขมรแต่ถ้าให้พูดภาษาเขมรเนี่ยจะชัดเจนชัดแจ๋วที่สุดเลย แต่เราถือว่าการพูดตกเขมรเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ น่าอายอะไร เราคิดว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งด้วยซ้ำไป แล้วก็ในการเรียนภาษาเดนมาร์กเนี่ยสำหรับคนไหนที่เป็นเขมรแล้วเนี่ยจะได้เปรียบเพราะว่ามันมีการออกเสียงหลาย ๆคำที่คนเขมรเท่านั้นที่ออกเสียงได้เนาะแล้วก็รอเรือรอเรือลอลิงเนี่ยชัดเจนมาก แล้วก็เหมือนกันกับในภาษาเดนมาร์กนั่นเอง จะทำให้ออกเสียงดีเนาะโอเค ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญที่อาจจะเป็นข้อเสียเลยนะ หรือมันก็ไม่เชิงจะเป็นข้อเสียหรอกนั่นคือระดับภาษาของเราเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่มีไม่คาดหวังจนเกินไปว่าอุ้ยฉันจะฉันมาเรียนกับคนที่ได้ภาษา เอ่อ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เลย เราจะบอกว่าสามีเราเนี่ยประเมินดูแล้วว่าระดับการพูดของเราเนี่ยอยู่ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะเรามาอยู่นี่ สิบ ปีพูดได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือเรายังพูดเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ grammar ผิดอยู่บ้าง แล้วก็การเลือกใช้คำเนี่ยผิดอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็เหมือน ภาษาไทยอะที่เราเป็นคนไทยแท้ๆบางทีเราก็ยังพูดผิด grammar เนาะเอ่อแล้วก็เขียนผิดใช้ผิดสะกดผิดอย่างเงี้ยมันไม่มีใคร perfect หรอก แล้วก็ภาษาเขียนของเรามันจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์สูงกว่านะก็ยังมีผิด grammar สลับผิดนิดหน่อย แต่ไม่ว่าระดับภาษาของเราเนี่ยมันจะสูงต่ำขนาดไหน แต่ประสบการณ์ที่เราได้มาอยู่ที่นี่ แล้วก็ เอ่อ การได้อยู่ในวัฒนธรรม รู้จักวัฒนธรรมเดนมาร์กเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะสอนภาษาเดนมาร์กให้กับคนไทยได้ เพราะเราเนี่ยก็จะต้องไปทบทวนไปหาข้อมูลมาเช่นเดียวกัน เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูก่อน ถ้ามันไม่ใช่แนวของตัวเองก็เปลี่ยนเลย เราไม่อยากให้เสียเวลา มันมันต้องโฟกัส แล้วมันต้องบริหารเวลาอย่างดี ถ้าเรียนกับเราแล้วเนี่ยเรียนไม่รู้เรื่องเรียนแล้วปวดหัวเรียนแล้วไม่เข้าใจเนี่ยให้หยุดเลยแล้วก็ไปหาครูคนอื่นแหล่งเรียนรู้อื่นๆเยอะแยะมากมายเลยที่เขาจะทำให้เราเข้าใจ speed ไปทางนั้นนะอย่าเสียเวลา แล้วก็แต่ว่าถ้าใครคิดว่าโอเค ลองดูแล้วกัน ก็เข้ามาเรียนในช่อง YouTube ของเรานะ Patchara J Larsen พิมพ์เข้าไปเลยตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ แล้วก็พิมพ์หรือพิมพ์คำว่า at life in Denmark ขีดตรงกลาง ten years ก็เข้าไปกดติดตาม แล้วก็เราจะพยายาม ลงคลิปนะให้ได้ทุกวันนะแต่ก็ยังไม่สัญญาว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน แต่จะพยายามให้เต็มที่ ทีนี้อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำคอร์สหรือหาเนื้อหามาสอน เพื่อนๆได้ เนื่องจากว่าเราไม่รู้เลยว่าคนที่จะมาเรียนเนี่ยมีระดับภาษาอยู่ในระดับไหน คือมันแตกต่างกันอยู่แล้วล่ะร้อยคนก็ร้อยระดับเนาะเราเลยเลือกที่จะโฟกัสเรื่องการ เรียนหรือทำหลักสูตร สอบ Danskprøve เอ หนึ่ง A เอ หนึ่ง เอ สอง ก่อนเป็นหลัก แล้วก็จะมีการเสริมเรื่อง grammar เป็นคลิปสั้นๆด้วยเล็กน้อย แล้วก็มีการทำคลิปสั้นๆ สอนคนที่เริ่มเรียน ภาษาเดนมาร์กใหม่คือเริ่มจากศูนย์เลยนั่นเอง และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการทำเนื้อหาด้านการเรียนผู้ช่วยพยาบาล หรือการเรียนสาขาพยาบาลที่เป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาเดนมาร์กอันนี้ก็จะเป็นระดับที่สูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็อย่างที่บอกลองดูก่อนแล้วก็อย่าคาดหวังสูงเกินไปว่าเราจะพูดหรือเขียนได้โดยไม่ผิดไม่ตกเลย เพราะว่าแม้แต่ภาษาไทยเราก็ยังเขียน ตกบ้าง พูดตกบ้างเนาะ ก็ลองดู